ก็กล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้เจอกันแล้วนะครับ กับช่องนัดหกล้อซิ่งนะครับ วันนี้จะมาพามาดูน้องน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้รีวิวนานแล้ว เนี่ยเหมือนเดิมครับอะไร ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย เหมือนเดิมครับ เดิมครับ เดิมปกติ นี่ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ นี่ก็ มีคนถามมานะครับว่า รถรุ่นอะไรนะครับ อะไรแต่งทั้งหมดนี่ มีอะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่นะครับ อะไรแต่งก็ นานแล้วครับอะไรแต่งตัวนี้ คันนี้ก็อยู่ด้วยกันมา2 ปีกว่านะครับคันนี้ ไม่เคยมีปัญหาครับขี่ได้สบาย ปกติ ครับ นี่ครับ รถจะเป็นห้อนี้นะครับของยี่ห้อนี้นะครับนี่ Rice X X X ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ search ดูครับใน Google ได้ครับ นี่ครับ search ดูได้ รถตัวนี้จะเดิมนะครับแต่ มีอะไรมาก เดิม นี่ แล้วก็คันเร่งสายนะครับตัวนี้ เร่งสาย600ปั๊มบนนะครับ ปั๊มบนคู่ละ900นะครับตัวนี้ บน900สายเบรก หน้าหลังเส้นละ100ตัวนี้ เดิมครับ นี่ก็วัดแบตนะครับตัวนี้ เดี๋ยวแบตก็300กว่าบาทนะครับตัวนี้วัดแบตเตอรี่ นี่ ส่วนช่องหน้าก็จะเป็น นี่นะครับ โช้ควันนี้ตัวนี้ซื้อใหม่นะครับโช้ค ซื้อใหม่ คู่นี้จะอยู่ที่ประมาณ900กว่าบาทนะครับคู่นี้ ตัวแท่นตัวนี้ก็จะประมาณ ตัวนี้ก็จะประมาณ ถ้าไม่ผิดน่าจะ900นะครับตัวนี้ จากช่วงด้านล่าง ล้อก็อยู่วงประมาณ 1,500 นะครับล้อยางก็ 1,000 นะครับ นี่เบรก RPM ครับ ชุดนี้ก็ตกประมาณ น่าจะประมาณ500นะครับดิสนี้ก็300กว่าบาท นะครับตัวนี้ นี่ประมาณ300กว่าบาท นี่ก็แต่ครับ แต่อยู่ที่ประมาณ500นะครับแต่ตัวนี้500กว่าบาท นะครับ แล้วก็ชุด แฮนด์ครับ แล้วก็ชุดบน แฮนด์ครับนี่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับชุดนี้จะอยู่ประมาณ น่าจะจำผิดน่าจะประมาณ700เปล่าตัวนี้ชุดบนตัวนี้ นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เกียร์1 2 3อันนี้ไฟ ขอทางนะครับ ตัวนี้1 3แต่ นี่ด้านบน สองฝั่งตรงนี้ ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ครับ นะ เดี๋ยวชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็จะเป็นอันนี้จะเป็น ล้อ 2,000 วัตต์นะครับตัวนี้ QS 2,000 วัตต์ นี่ครับ QS 2,000 วัตต์ ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ยาง110นะครับตัวนี้70ขอบ12นะครับแก้มจะสูงหน่อย ข้างหน้าก็จะ60ข้างหน้ายาง160ขอบ12ตัวนี้ ผักเท้านะครับผักเท้าประมาณ ตรงนี้ได้ประมาณ400-500นะครับผักเท้า ปั๊มหลังก็ราคาเท่ากันครับ มัน500-600อันนี้ครับดีก็300เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ บางคนครับบางคนใน ตรงไหนก็ประมาณ300ข้างนอกก็ประมาณ400-500นะครับตัวนี้ จำไม่ผิดนะครับผม นี่ครับชุดอาร์มครับนี่สวิงอาร์ม สวิงอาร์มจะอยู่ที่ประมาณ นั่นเป็นประมาณ 1,500 นะครับแต่กันคู่ละ 1,500 ครับผมโช้คก็ คู่ละ 1,200 ครับโช้คนี้คู่ละ 1,200 นะครับ นี่ครับ แล้วก็แกนนี่ครับ แกนเพลา แล้วแกนตัวนี้จะอยู่ประมาณ อันนี้ประมาณ300มั้งครับตัวนี้ ประมาณ300ครับ
你买新车哦，买新车哦。
เอ้ย นี่มัน300อันนี้จะเป็นของไทเทเนียมนะครับข้างหน้าเหมือนกัน ไทเทเนียม แปลงทั้งคันครับตอนนี้ เดิมๆมาใส่ไม่ได้ครับต้องมาแปลงเอา ต้องมากลึงครับ กลึงใส่ทุกอย่าง กลึงใส่หมด เบาะก็ต้องปาดใหม่ครับเบาะตัวนี้ นี่ครับแบรนด์นี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับเบาะตัวนี้ ปาดใหม่ครับ จากเข้าทรงใหม่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเติมมากมายนะครับ ขอแค่รักษาให้มันดีๆก็อยู่กับเราได้นานแล้วครับ ดูกล่องนะครับ ข้างในก็เหมือนเดิมครับ นี่ กล่อง FPT นะครับตัวนี้ 72400นะครับ ตัวนี้ FPT กล่องดำครับ ปักจะเป็นตัว ตูนเป็นตัวเก่านะครับตัวนี้ เบเกอร์ก็150ตัวนี้เบเกอร์ใหญ่ครับสายไฟ เบอร์6นะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์3นี่เส้นนี้เกียร์3เส้นใหญ่ครับอัดเต็มที่ครับ กล่องระเบิดสายไฟยังไม่ไหม้เลยครับนี่ เต็มที่ แต่ก็ขี่ไม่ได้แรงนะครับขี่ก็ อย่างมากก็ได้แค่60-70นี่ก็โอเคแล้ว ไม่ขี่แรงมากครับไฟแดงเยอะครับขี่เร็วก็ไม่ได้ ระยะทางไม่มีให้วิ่งนะครับ ไม่มีให้วิ่งเยอะ แค่ขี่ ไปไหนมาไหนเขาไม่บีบแต่ไล่ก็โอเคแล้วครับตัวนี้ เราขี่ช้าก็ชอบบีบแต่ไล่ครับผมเนี่ย เราจะประมาณนี้นะครับ เบาะก็นี่ตัดลงนะครับ แล้วก็เย็บใหม่ ครับปักหมุดใหม่มันจะสูงนะครับด้านหน้ามันสูง นี่ครับแล้วข้างหน้ามันจะสูง มันจะนูนนะครับตัดลง หุ้มใหม่นะครับ ผ้าเบาะนี้มาจากไทยนะครับเนี่ยผ้าเบาะเนี่ย จากไทย ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับน้องน้ำเงินยังเหมือนเดิมครับ อยู่ด้วยกันมา2 ปี 2 ปีกว่า ไม่เคยงอแงครับรุ่นนี้ขี่สบายๆครับ ก็ ราคารวมๆก็คิดดูนะครับประมาณนี้นะครับที่กล่าวไป แล้วก็มีแบต ก็ลูกละ20,000ลูก24,000นะครับแบตตัวนี้ แบตตรงนี้จะอยู่72โวลต์นะครับ50แอมป์ครับ 10C ครับตัวนี้21เซลล์นะครับตัวนี้ ลิเธียม ที่ชาร์จ5ที่ชาร์จก็ประมาณที่ชาร์จหน้า5แอมป์นะครับตัวนี้ที่ชาร์จ อันนี้ โอเคนะครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบ เกี่ยวกับการแต่งรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ไม่แน่นะครับน่าจะเอากลับไทยนะครับคันนี้น่าจะวิ่งที่ไทย อะไหล่แต่งทั้งหมดนี้ก็ของไต้หวันหมดนะครับเนี่ย ทุกชิ้นเลยครับของมาจากไต้หวันหมดเลย รถก็ของไต้หวันนะครับ ก็ฝาก ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ ขอ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it burn them.
Y bésame muy lento, oh, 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 oh.
Y bésame muy lento, oh, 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 oh. Y bésame muy lento, mamita, yo te siento muy dentro.